สวัสดีครับทุกคน ก็ยินดีต้อนรับสู่ PCTrades Bootcamp วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็วันนี้จะมาเช็คอินกันนะครับ ก็จะพาทุกคนมาฟังประสบการณ์ ฟัง mindset ฟังอะไรต่างๆ ที่ผมอยากจะแชร์ทุกคนฟัง ซึ่งวันนี้ผมมีเรื่องที่อยากจะแชร์มากๆนะครับ ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าผมได้ทำคลิป conference ไปจนหมดแล้วนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างที่ผมใช้ในการเทรด ซึ่งมันมีหลายอย่างมาก ทวนกัน Market Structure Shift Liquidity Fair Value Gap ไอ เอฟ วี จี Order Block Continuation Block Breaker Block อืม Fibonacci อะไรวะ <laughs> ลืม Equilibrium แล้วก็ เอส เอ็ม ที Divergence สิบ อย่างอะทุกคน ซึ่งมันเยอะมากๆ แล้วทีเนี้ย คือทุกคนคงสงสัยว่ามีตั้ง สิบ อย่างเนี่ย จะเอาไปใช้ในการเทรดอะไรเยอะแยะ ซึ่งไม่ต้องห่วงครับ หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่จะพาทุกคนเนี่ยไปเรียนรู้วิธีการนำทั้งหมด สิบ อย่าง แล้วก็หลายๆอย่างรวมถึงโครงสร้างตลาดอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยนะครับ มาใช้งานว่า เออ พอไปเทรดเนี่ย เราจะใช้งานมันยังไงทั้งหมดนะฮะ ซึ่งไม่ต้องห่วงครับทุกคน ผมจะทำคลิปคุณภาพออกมาให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้แน่นอน แต่ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์นะครับทุกคน มันคือการที่ต่อให้เราดูคลิปไม่ว่าจะจากช่องไหนก็ตามนะครับ ดูมาหลายคลิป แต่ว่าเราก็เกิดความไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าคือ คือต้องเข้าใจก่อนว่าการเรียนรู้ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เข้า มันไม่ค่อยเท่ากันนะครับ อ่า บางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนหัวไวนะครับ เรียนรู้แป๊บเดียวก็เข้าใจแล้วนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนหัวช้านะครับ เรียนรู้ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าที่จะเข้าใจใน อ่า เรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งอย่างผมเนี่ย ผมเป็นคนหัวช้ามากเรื่องการเรียน <laughs> ก็ไม่ ไม่ช้ามากนะครับ ปานกลาง แต่ก็คือไม่ได้เข้าใจทันที แบบอาจจะต้องมีการทบทวนนิดนึง แต่พอมาเป็นเรื่องการเทรดเนี่ย ผมสามารถเข้าใจได้ภายในเวลาแป๊บเดียวนะครับ ทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อ เป็นไวไหมก็อาจจะ อาจจะนะครับ แต่ทีเนี้ยคือสิ่งที่ผมอยากจะมาบอกกับทุกคนเนี่ย สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ย เอาเกี่ยวกับการเทรดนะ สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเรียนรู้ช้า เป็นคนหัวช้า ต้องดูหลายๆคลิป คลิปละหลายๆรอบ กว่าจะเข้าใจ หรือบางทีต่อให้ดูกี่รอบก็ไม่เข้าใจ สิ่งที่ผมอยากจะมาให้กำลังใจทุกคนที่เป็นแบบนั้นเนี่ย ก็คืออย่ายอมแพ้ฮะ เออ เพราะว่า การเรียนรู้เนี่ย มันจะต้องใช้เวลานะครับ การเรียนรู้จะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจ แล้วถ้าเรายิ่งรู้ว่าเราเป็นคนที่หัวช้าเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องทบทวนบ่อยๆนะฮะ ทีนี้ คือสิ่งที่ผมอยากจะมาเตือนแล้วมันคือสิ่งที่ผมเคยเป็นเนี่ยก็คือ คือต่อต่อให้ผมบอกว่าเป็นคนหัวไวแต่บางครั้งเนี่ย จุดที่ผมไม่เข้าใจเนี่ย อย่างเช่นตอนที่เรียนรู้ว่าจะเอาไปเทรดยังไงเนี่ย เรียนรู้หมดทุกอย่าง สิบ อย่าง สิบห้า อย่างเนี่ย เอาไปเทรดยังไงจริงๆเนี่ย คือผมไม่เข้าใจ <laughs> เออ มันทำให้ผมรู้สึกท้อเว้ย เออ มันทำให้ผมรู้สึกท้อแล้ว มันจะเกิดการแบบว่า เออ ความคิดมันจะเริ่ม อ่า ค่อนข้างที่จะแกว่ง ก็คือบางครั้งเนี่ยเราจะชอบคิดว่า หรือเราจะไปเทรดเทคนิคอื่นที่มันเข้าใจง่ายๆดี หรือว่าจะบางทีเราอาจจะยอมแพ้การเทรด หรือว่าอะไรก็ตามที่มันคิดลบกับเรานะครับ เราเป็นคนคิดลบอะไรเงี้ย ซึ่งสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ และผมเคยเป็น แต่สิ่งที่ทำให้ผมผ่านเหตุการณ์แบบนั้นมาได้เนี่ยนะครับ คือผมลืมความคิดพวกนั้น ผมเอาชนะความคิดพวกนั้นโดยการที่กัดฟันสู้ครับ กัดฟันดูทำความเข้าใจ จนกว่าจะเข้าใจว่าจะมาเทรดยังไง ผมก็ดูคลิปท่องตลอนหาทั่ว YouTube เลย คนที่สอนเกี่ยวกับการเทรด ไอ ซี ที ดูจนแบบว่า บางคืนก็ไม่ได้นอน <laughs> ซึ่งไม่ดีนะทุกคน เออ แต่บางคืนก็ไม่ได้นอน จนดูจนเข้าใจ ซึ่งมันใช้เวลาครับ แต่ทีเนี้ย คือ อ่า ความเข้าใจเนี่ย คือมันเข้าใจ เข้าใจแค่ตอนดูคลิป แต่พอไปเทรดจริงๆอ่ะ เราก็อาจจะยังงงๆอยู่ว่า เราจะหยิบอะไรจะมาใช้ดีวะ อย่างเงี้ย มันมีตั้งหลายอย่าง เหตุการณ์ตอนนี้กราฟทำแบบนี้เนี่ย เราควรจะทำยังไงดี เราควรจะเข้าเทรดไหม หรือว่าเราควรที่จะทับมือ ซึ่งสิ่งเนี้ย มันคือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอครับ ไม่ต้องกลัว ต้องเจอแน่นอน แต่สิ่งที่ทำให้ผมเอาชนะอาการแบบนี้ได้อะ คือใช้เวลากับตัวเองเยอะๆครับ ไม่ใช่ใช้สิ ให้เวลากับตัวเองเยอะๆ เพราะว่าพอผ่านไปจนถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว เราจะเริ่มเข้าใจมัน ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์นั่นเองนะครับ ทีเนี้ยกระบวนการเรียนรู้อ่ะมันจะเป็นประมาณ สามถึงสี่ step จากประสบการณ์ของผมที่ผมได้สรุปมา เริ่มตั้งแต่มือใหม่ นี่คือ step แรกครับ นี่คือเป็น step แรกที่จะเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆในเทคนิคนั้น สมมติว่าทุกคนเรียนจาก Trading Bootcamp ของผม เป็นจุดที่ทุกคนเรียนรู้ก่อนว่าเครื่องมือนี้ใช้ยังไง Fair Value Gap คืออะไร Order Block ใช้ไงยังไง Breaker Block คืออะไร นะครับ เมื่อกี้เสียงแมว แล้วนี่คือจุดแรก พอไปจุดที่สอง มันคือจุดที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเรียนรู้การนำเอาเครื่องมือทั้งหมดนั้นไปใช้ในการเทรด ไม่ว่าจะเป็นจากการดูคลิป จากการ backtest ซึ่งนี่จะเป็นจุดที่ยากที่สุด จะเป็นจุดที่ทุกคนเริ่มสับสนกับตัวเอง เริ่มสับสนกับเทคนิค เริ่มสับสนกับอะไรก็ตามที่ผุดขึ้นมาในหัวว่าเราจะทำยังไงดี ณ จุดนี้ทุกคนจะได้เจอกับอาการท้อ อาการเหนื่อย อาการที่อยากจะยอมแพ้นะครับ แต่สิ่งที่จะทำให้ทุกคนผ่านจุดนี้ไปได้ คือทุกคนต้องเชื่อมั่นว่าทุกคนทำได้นะครับ และผมเชื่อในตัวทุกคนด้วยว่าทุกคนทำได้ แต่ถ้าคุณทุกคนไม่เชื่อในตัวเอง แล้วใครจะเชื่อคุณ ใช่ปะ แต่ผมอยากบอกตรงนี้เลยว่าผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ และทุกคนจะผ่านจุดนี้ไปได้อย่างง่ายดายนะครับ สิ่งที่ทำให้ผ่านจุดนี้ไปได้ ก็คือการให้เวลากับตัวเอง เรียนรู้เยอะๆนะครับ แล้วพอผ่านจุดนี้ไปได้ ต่อไปจะเป็นจุดที่ทุกคนจะเริ่มเข้าใจว่าการเทรดมันต้องใช้อะไรบ้าง เวลาที่เราเทรดเนี่ย เปิดหน้ากราฟมาปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะทำอะไร แต่ณจุดจุดนี้เนี่ย เราก็ยังจะเริ่มสับสน เพราะว่าคือบางครั้งเนี่ยเราจะยังหาแนวทางการเทรดของตัวเองไม่เจอ เพราะว่าณจุดนี้เนี่ยคือก็อาจจะเป็นการที่เราเอาระบบเทรดของคนอื่นมาลองเรียนรู้ ซึ่งมันเทรดได้ แต่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกจริตเรา มันอาจจะรู้สึกว่าเราเราเทรดไม่ได้อะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นจุดที่ เอ่อ ก็ต้องให้เวลา คือทุกจุดก็ต้องให้เวลากับตัวเองทั้งหมดนะครับ แต่จุดเนี้ยเป็นจุดที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเริ่มค้นหาแนวทางการเทรดของตัวเอง ทุกคนจะต้องค้นหาว่าตัวเองเนี่ยจะใช้อะไรบ้างในการเทรดนะครับ และจุดสุดท้ายนั่นคือจุดที่ทุกคนรู้ว่าเวลาที่เราเทรดเนี่ยเราจะมองหาอะไร จากที่ผมสอนไปทั้งหมดเนี่ยสิบอย่างใช่ปะมีสิบอย่าง ณ จุดจุดนี้เนี่ยทุกคนจะเริ่มคัดกรองได้ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดสิบอย่าง อย่างทุกวันนี้ที่ผมเทรดอ่ะผมใช้คอนเซปต์หลักทั้งหมดแค่สี่อย่าง liquidity โครงสร้าง fair value gap อ่า fair value gap แล้วก็ ไอ เอฟ วี จี แล้วก็ อ่า order block อันนี้คือคอนเซปต์หลักที่ผมใช้เทรด ซึ่งทุกคนไม่จำเป็นต้องใช้เหมือนผมก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่ผมสอนไปทุกคนเนี่ยมันสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ น้ำมูกไหล มันสามารถใช้ได้หมดเลย และทุกคนจะเริ่มคลิกเกี่ยวกับการเทรด ทุกคนจะเริ่มรู้ว่าการเทรดเนี่ยมันคือแบบ มันก็แค่การที่เราเปิดหน้ากราฟมา แล้วเราหาจุดเข้า ตั้ง ที พี เอส แอล จบ มันไม่มีความ stressing ไม่มีความเครียดอะไรเลย ถ้าทุกคนมาจนถึงจุดนี้ จุดที่มีทั้งในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงด้วยที่แบบว่า ไม่ได้ overtrade อืม นี่คือจุดที่ทุกคนจะเริ่มคลิกอะไรสักอย่าง ซึ่งถามว่าผมถึงจุดนี้หรือยัง ถ้าบอกตรงๆคืออาจจะใกล้แล้วนะครับ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ถึง เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือ ผมยังไม่ได้เก่งนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าผมจะไปถึงจุดนี้ได้ในสักวันนะครับ และผมเชื่อว่าทุกคนก็สามารถไปถึงจุดนี้ได้ในสักวันเหมือนกัน และผมเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ แต่ทุกคนก็ต้องเชื่อในตัวเองด้วยว่า เอ่อ ทุกคนเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จกับการเทรดได้ ถ้าทุกคนให้ความสำคัญ ให้เวลา และตั้งใจมากพอในการเรียนรู้ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ แล้วก็คลิปเช็คอินของวันนี้ Bootcamp วันที่ ยี่สิบสอง ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ